สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดิน ที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่ สิบหก ไร่เต็ม ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่แปลงครับ สี่แปลงนี้ต้องการขายยกแปลงไปเลย พื้นที่ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่ สิบหก ไร่รวมกัน นะฮะมีสี่แปลง ถ้าหากลูกค้าต้องการยกเหมาทั้งสี่แปลงเลยก็ได้ครับแปลงนี้ และก็ถ้าหากลูกค้าต้องการ ยกเป็นแปลงแปลงก็ได้ครับ ซึ่งแปลงใหญ่สุดก็ห้าไร่ครับ แนวเขตตั้งแต่นี้เลยนะครับ จากจุดที่ธารายืน นะตัดขึ้นไปตามทางคอนกรีตสาธารณประโยชน์ ที่ของเราจะติดถนนทางสาธารณประโยชน์เนี่ยครับ สามด้านนะ แนวเขตจากจุดนี้ไปเลยนะฮะแล้วก็ตัดขึ้นไป นะครับหลักเขตฮะ เสาเขต ตัดขึ้นไปตาม ไร่มันฝั่งซ้ายทั้งแถบครับ เดี๋ยวธาราจะให้ทุกท่านได้ดูรูปแปลง นะครับรูปแปลงเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะธารายืนอยู่จุดนี้ครับ หมุนนี้ นะอันนี้เป็นทางคอนกรีตขึ้นมาครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางคอนกรีตมานะตรงนี้เป็นทางลูกรังครับ เดี๋ยวธาราจะพาทุกท่านเดินไปชม นะตรงนี้แปลงนี้ห้าไร่ครับ แปลงนี้สามไร่ แปลงนี้สามไร่แปลงนี้สี่ไร่ครับ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละแปดแสนครับ อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรี นะอยู่ใกล้โรงไฟฟ้า เอ็น พี เอส นะฮะบริษัทแล้วก็บริษัท ดับเบิล เอ นะบริษัท S อ่า ดับเบิล เอ ครับที่ทำ ครบวงจรเลยนะฮะนิคมอุตสาหกรรม ทำกระดาษทำโรงไฟฟ้าเนี่ยครับ แปลงนี้นะฮะแปลงห้าไร่นะครับติดถนนสองด้าน นะติดถนนคอนกรีตสองด้านครับ หน้ากว้างฝั่งนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร นะครับ แล้วก็ จากแปลงห้าไร่มาจนถึงแปลงสี่ไร่ครับหน้ากว้างประมาณสองร้อยยี่สิบเมตร นะ แล้วก็ฝั่งถนน ลูกรังฝั่งนี้ครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยห้าเมตรครับ แล้วก็ท้ายแปลง นะจากหมุดนี้มาจนถึงจุดที่ทายืนตรงนี้ครับ หน้ากว้างประมาณสองร้อยห้าเมตรครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอ นะแปลง ห้าไร่สาธารณประโยชน์ฝั่งนี้ครับจะหันหน้าไปมามาทางด้านทิศเหนือฝั่งนี้ครับแล้วก็ทั้งหมดสี่แปลงเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกฝั่งนี้ นะครับ รูปแปลงเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวธาราจะพาเดินชมสภาพแวดล้อมนะ พื้นที่โซนนี้นะฮะเป็น ลักษณะเป็นหินดิน นะ หินลูกรังคุกดินนะครับ โซนอำเภอศรีมหาโพธิ์ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้เลย นะถ้าจะทำ โรงงานทำโกดังนะแค่ปรับระดับขึ้นมาหน่อยเดียวนะฮะก็สามารถที่จะปลูกสร้างได้เลย แปลงนี้จะห่าง เอ็น พี เอส ประมาณสามกิโลเมตรเท่านั้นนะครับบริษัทที่ผลิตไฟฟ้า นะของแอดวานซ์ครับ หน้าแปลงเนี่ยครับมี ไฟฟ้าสามเฟส พื้นที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับก็จะมีนิคมอุตสาหกรรม นะมีนิคมอุตสาหกรรม 304 มีหลายร้อยโรงงานนะครับที่ตั้งอยู่นิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรี และก็ในปีที่น้ำท่วมใหญ่ที่โรจนะครับ ที่โรจนะอยุธยา นะก็มีหลายโรงงานครับที่มาตั้ง โรงงานทั้งในนิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรีและก็นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีครับโรงงาน ฮอนด้าก็ย้ายมานะครับไดว่าพวกนี้ครับแคนนอนโคอิโตะ หลายโรงงานเลย นะแปลงที่ธรายืนเดินอยู่ตรงนี้ครับเป็นแปลงห้าไร่ นะเพราะว่าแปลงนี้นั้นมีสี่โฉนดรวมกัน นะจริงๆก็อยากขายยกเลยนะครับส่วนราคานั้นมา เจรจาต่อรองได้ครับ จากตรงนี้ไปหน้านิคมนะฮะตลาดหน้านิคมระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณสิบแปดกิโลเมตร นะฮะสภาพแวดล้อมด้านหน้าแปลง นะฝั่งนี้จะหน้ากว้างประ, ประมาณสองร้อยยี่สิบเมตรทีเดียว นะตรงนี้เป็นสี่แยกครับ เข้าออกได้หลายทาง นะมีไฟฟ้าแรงสูงไฟฟ้าไฟฟ้าแรงต่ำผ่านหน้าแปลงเลย ครับ ตรงนี้ก็เหมาะนะฮะสร้างเป็น โกดัง นะเป็น โรงงาน ได้เลยครับ นะครับดินหินนะฮะ เพราะว่าโซน ศรีมหาโพธิ์นะครับ ก็จะมีบ่อศิลาแลงนะฮะ ขุดหินศิลาแลงนะครับตัดหินศิลาแลงขาย มีหลายพื้นที่ครับ เป็นเมืองทวารวดี นะ แปลงตรงข้ามนะฮะฝั่งฝั่งตรงข้ามถนน คอนกรีตไปฝั่งนู้นก็เป็นบ่อลูกรังนะฮะขนาดใหญ่เลย โซนตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับก็มีโครงการบ้านจัดสรร ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ครับ ก่อสร้างกัน จาละวันเลยนะฮะขายดิบขายดี นะ แปลงนี้ก็สามารถที่จะมา ก่อสร้างเป็นบ้านจัดสรรได้ครับ นะครับทั้งแถบเลย นะลึกลงไปจากทลายืนนะครับไปจนถึงท้ายแปลงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรครับ นะฮะเดี๋ยวธาราธารายืนอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้นี่ ยืนอยู่แปลงนี้ครับมุมนี้เลย นะแปลงนี้สามไร่ครับ แบ่งกันซื้อได้ครับตรงนี้ ใครชอบอพื้นที่เยอะก็ห้าไร่ครับ งบประมาณเยอะก็ห้าไร่งบประมาณน้อยก็สามไร่หรือว่างบประมาณ ท่านมีอยู่แล้วนะฮะก็ซื้อทั้งยกแปลงไปเลยครับสิบหกไร่ ซื้อไว้เก็งกำไรได้ครับตรงนี้เป็นโซนนิคมอุตสาหกรรม นะครับฝั่งตรงข้ามนี้เป็นบ่อ บ่อลูกรังนะฮะ เนี่ยนะครับบ่อลูกรังตรงนี้นะครับที่ขุดไปสร้างไปถมในโซนนิคม นะ ถนนตรงนี้กว้างประมาณ หกเมตรครับ ถนนที่ธรายืนครับรถสวนกันได้ นะครับ บ่อลูกรัง นะถ้าเราจะใช้น้ำครับสามารถเจรจาซื้อ นะน้ำจากตรงนี้มาใช้ได้เลย นะถ้าท่านทำโรงงานเกี่ยวกับ ที่ต้องการบริโภคน้ำเยอะนะตรงนี้น้ำไม่หมดน้ำไม่แห้งนะ บ่อนี้ครับ ทำโรงงานรีไซเคิลได้ครับ อยู่ในเขตนิคม อยู่นอกเขตครับแต่เป็นพื้นที่ที่ นะสามารถที่จะก่อสร้างได้ครับ ตรงนี้ นะครับชาวบ้านก็ปลูก ฟักแฟงปลูกบวบ นี่ การเดินทางนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร จากตรงนี้ไปสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรครับ และจากตรงนี้ไปท่าเรือแหลมฉบังครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร จากตรงนี้ไป ทะเลบางแสนครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรครับ นี่น่าจะเป็นบวบครับ น้ำก็ได้จากบ่อนะฮะ เจรจาขอเช่าขอ ขอใช้ฮะ ได้เลย นี่ครับทางอีกด้านหนึ่งนะเป็นทางลูกรังแบบนี้ครับ เนี่ยออกไปนี้ก็ไปทะลุ นิคมอุตสาหกรรม 304 ครับ บริเวณโรงงาน เอ็น บี เอส เอ็น พี เอส ครับ นะครับตอนนี้ธาราจะยืนอยู่จุดนี้ เนี่ยครับเป็นทางลูกรังนะ ครับทางลูกรัง เนี่ยติดถนนสาธารณประโยชน์สามด้านเลยครับแปลงนี้ ครับวันนี้นั้นครับธาราพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ มีทั้งหมด 16 ไร่ มี สี่ แปลงครับแปลงแรก ห้า ไร่แปลงที่สอง สาม ไร่แปลงที่สาม สาม ไร่แล้วก็แปลงที่สี่ สี่ ไร่ครับ ต้องการขายอยู่ที่ราคาไร่ละ แปดแสน ราคาต่อรองได้ครับราคานี้รวมโอนให้กับลูกค้าไปเลย วันนี้นั้นธาราสหปราจีนครับขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับ ไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับ ช่วงนี้ฝนตกนะพายุเข้ารักษาสุขภาพ กันด้วยนะครับ เดินทางมาชมที่ครับ นำร่มนะนำรองเท้าบูทนะฮะ นำยากันยุงนะฮะมาด้วยครับช่วงนี้ฝนตกนะฮะ เจอกันใหม่แปลงหน้าคลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ